การนำเสนอผลการดำเนินงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร ตามนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ถึง พ.ศ. 2568 เรื่อง การพัฒนาการจัดการเรียนการสอนประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตยวิถีใหม่ของครูผู้สอน โรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร ด้วยรูปแบบ ทีมโมเดล สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้อที่ 11 จัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร ภายใต้การบริหารงานของ ดร.บดินทร์ ธรรมสังวาล ได้ดำเนินการขับเคลื่อนพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนการสอน ในการจัดการเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย ให้เป็นไปตามจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้วยกระบวนการ ทีมโมเดล เพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนการสอนสู่ห้องเรียนคุณภาพวิถีใหม่ ให้ครูใช้แหล่งเรียนรู้และใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัลที่เหมาะสมกับวัยของผู้เรียน โดยมีกระบวนการในการพัฒนา ดังนี้ T Teach พัฒนากระบวนการจัดการเรียนการสอน E Environment พัฒนาการจัดบรรยากาศการเรียนการสอน บูรณาการสาระการเรียนรู้ท้องถิ่น แหล่งเรียนรู้ท้องถิ่น A Activity พัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่หลากหลาย M Meeting การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร มีการดำเนินการพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนการสอนตามหลักการ 5W 1H ดังนี้ W1 Who ใคร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร กำหนดกลุ่มเป้าหมายในการพัฒนาคือ ผู้เรียน ผู้บริหารสถานศึกษา สถานศึกษา และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร W2 What อะไร กำหนดสิ่งที่ต้องการพัฒนาให้เกิดกับกลุ่มเป้าหมาย W3 Where ที่ไหน นำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการสร้างแหล่งเรียนรู้ผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆ มากมาย W4 When เมื่อไหร่ สร้างแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตยผ่านสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ทำให้กลุ่มเป้าหมายสามารถเข้าใช้งานได้แบบ anywhere anytime W5 Why ทำไม จากการดำเนินงานด้วยกระบวนการทีมโมเดล ทำให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร มีแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์มากมาย H1 How อย่างไร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร ส่งเสริมการจัดกิจกรรมการแข่งขัน Best Practice